สวัสดีครับ ผมช่างน๊อตวัดเกาะนะครับ วันนี้มาส่งงานปืนลูกค้าอีกหนึ่งกระบอกครับ กับไม้ประดู่แดงกำคอนะครับ เป็นปืนศูนย์ ไกล็อกบนนะครับ ช่วงชัก เจ็ดสิบห้า ครับ ปีก สี่สิบห้า ครับ สเปคลูกค้าครับผม งานไม้ประดู่แดงครับ สวยๆครับ ลูกค้าท่านใดสนใจยังไง ติดตามเฟซได้เลยครับ โทรที่เฟซหรือว่าจะโทรเบอร์ ศูนย์เก้าสอง ครับ แปดศูนย์สอง ครับ แปดเก้าห้าสี่ ได้เลยนะครับ ช่างน๊อตวัดเกาะครับผม วันนี้มา test งานก่อนส่งลูกค้าก่อนนะครับ พร้อมแล้วรับชมกันเลยครับ มือเดียวนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ สนใจไงติดต่อติดตามกันได้นะครับ เรามีลง YouTube ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยครับผม วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ